สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคมของชาวราศีพฤษภ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีพฤษภทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีพฤษภว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีพฤษภในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกเหนื่อยแล้วแต่กับความสัมพันธ์นี้รู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่ามันคงจะไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆเพราะเขาเองก็ดูไม่ค่อยสนใจไม่ได้แคร์อะไรคุณเลยฉะนั้น คุณได้คิดไตร่ตรองได้ปรึกษาคนนู้นคนนี้บางท่านบางคนก็ไตร่ตรองเองบางท่านบางคนก็ไปปรึกษาคนอื่นแล้วคุณมองว่ามันคงไปไม่ได้แล้วล่ะในเมื่อเขาไม่ได้เลือกคุณเขาไม่ได้มาสนใจคุณฉันยอมแพ้เลยดีกว่าฉันปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลงไปก็ได้นะครับ อันนี้คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ช่วงปัจจุบันล่ะนะครับ31 กรกฎาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงปัจจุบันนี้ตอนนี้เหมือนคุณก็รู้สึกปล่อยวางแต่ว่าเรื่องราวของเขาก็ยังมาถึงหูคุณอยู่แต่คุณเองก็ไม่ค่อยอยากสนใจรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรของเขาฉันอยากปล่อยวางนะไม่ค่อยอยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรฉันอยากไปสนใจเรื่องของฉันซะมากกว่าเขาเองอ่ะพอเห็นคุณนิ่งๆไปก็รู้สึกว่า จะดูว่าคุณจะไปได้สักกี่น้ำเขาเองก็ประมวลผลเหมือนกันนะกำลังถามใจตัวเองว่าถ้าคุณไปแล้วจริงๆเนี่ยเขาจะโอเคหรือเปล่านะเขาเองก็กำลังเหมือนศึกษาใจถามใจตัวเองว่าจะเอายังไงดีในความสัมพันธ์นี้ด้วยเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเขาอยากรู้จริงว่าตอนนี้ถ้าไม่มีคุณอยู่มันจะเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับคือคุณเองเนี่ยจริงๆก็ยังอยากเหมือนอยากพูดคุยอยากล่ำลา ดีๆกันครั้งสุดท้ายอยู่แต่เพียงแต่ว่าเขาเองคุณก็รู้แหละว่าเขาเองก็ไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่นะแต่ในใจลึกๆคุณเองก็ยังมีความเป็นห่วงเรื่องราวของเขาอยู่เรื่องนั้นเรื่องนี้นะ แต่ว่า เหมือนคุณก็รู้สึก ฉันจะเป็นห่วงไปทำไมในเมื่อเขาก็ไม่ได้สนใจคุณเลยฉะนั้นคุณเลยมองว่าเรายอมคนเหมือนยอมรับความเป็นจริงดีกว่าไปสนใจคนที่เขาสนใจเราไปโฟกัสในสิ่งที่ควรจะโฟกัสดีกว่านะครับ แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกเหมือนสับสนน่ะบางทีก็รู้สึกเสียดายคุณบางทีก็รู้สึกไม่อยากไปตามคุณน่ะมันมีความสับสนมากๆเลยตอนนี้เขากำลังประมวลผลว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์นี้ดีนะจะกลับมาหรือจะกลับไปพูดดีๆกับคุณกลับไปง้อคุณดีแต่เพียงแต่ว่าเขามองว่า เขาไม่อยากไปทำอะไรมากกว่าเดิมอ่ะเหมือนอยากให้คุณอ่ะเหมือนแบบอยากเก็บความสัมพันธ์ไว้ไหมอยากเก็บแต่ไม่อยากไป ทุ่มเทไปง้อไปดึงให้ความสัมพันธ์ ไม่อยากเป็นฝ่ายทำอยากเป็นฝ่ายรับต้องบอกอย่างนั้นนะครับตอนนี้เขาเลยค่อนข้างแบบว่าเอายังไงดีแต่ภายนอกเนี่ยเขาทำตัวปกติดีนะเพราะเขามองว่าเขายังถือไพ่เหนือกว่าคุณอยู่นะยังมองว่าคุณยังไปจากมือเขาไม่ค่อยพ้นเท่าไหร่นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ มาดูกันนะครับไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่1ถึง7สิงหาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่8ถึง15สิงหาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีพฤษภบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู1ถึง7สิงหาคมก่อนเนาะช่วงนี้ชาวพฤษภเป็นยังไงบ้างนะครับ1ถึง7สิงหาคมช่วงนี้ชาวพฤษภก็เหมือนเดิมรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากยุ่งอยู่ตรงนี้ดีแล้วนะกลับไปเขาก็ไม่สนใจไปยุ่งวุ่นวายไปเขาก็ไม่แคร์อะไรคุณช่วงนี้ฉันไปโฟกัสเรื่องของตัวเองดีกว่าเพราะดูว่าเขาเองก็มีความสุข happy ดีนี่ฉันไม่อยากไปยุ่งกับเขาดีกว่านะครับแต่เพียงแต่ว่าเรื่องราว เรื่องราวของเขาก็ยังมาถึงหูคุณอยู่บ้างในบางเรื่องเนาะเป็นลักษณะนั้นนะครับส่วนเขาเองตอนนี้ค่อนข้างสับสนนะว่าจะทำยังไงดีและส่วนตัวเนี่ยตอนนี้เหมือนว่า นอกจากเรื่องของคุณแล้วเนี่ยที่มีเขาคิดอยู่ในใจบ้างก็มันก็มีเรื่องอื่นที่เขาต้องตัดสินใจอยู่ด้วยเหมือนกันอาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องหน้าที่เรื่องส่วนตัวของเขาอะนะครับที่เขาค่อนข้างมีความเครียดความกดดันเข้ามา แล้วก็ระหว่างวันที่8ถึง15สิงหาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ8ถึง15สิงหาคมเนี่ยช่วงนี้คุณจะทำตัวแบบว่าไม่แคร์เขาแล้ว ในเมื่อความสัมพันธ์ระหว่าง คุณกับคนนี้มันจบลงฉันก็ไม่สนใจเรื่องงานเรื่องเงินหรือไปสนใจเรื่องคนใหม่ๆคุณก็ทำตัวเหมือน happy มีความสุขดีนะครับแต่เพียงแต่ว่าคุณเองก็ยังไม่ลืมเรื่องราวของเขาอยู่ยังตามดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนเขาเองอ่ะเห็นคุณ ห่างออกไปแล้วไม่สนใจเขาแล้วเขาเองก็รู้สึกก็ไปก็ไปแล้วกันแต่เพียงแต่ว่าก็ยังอยากจะถามยังอยากจะรู้ว่าคุณจะไปจริงๆหรือเปล่ามันเป็นลักษณะนั้นคือเหมือนว่าไม่ได้ง้ออ่ะจะไปก็ไปนะแต่ในใจลึกๆก็อยากรู้ว่าจะไปจริงๆแล้วใช่ไหม <laughs> เป็นลักษณะนั้นนะครับนะแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่แสดงออกเนาะเขาจะทำตัวเหมือนไม่แคร์ไม่สนใจ happy ดีแต่ในใจเนี่ยมันมีคำถามเกิดขึ้นในใจเขาส่วนเขาคุณเองอ่ะ ก็รู้สึกว่า เขาไม่ค่อยแคร์คุณในช่วงนี้เหมือนพวกนี้คุณไปสนใจเรื่องอื่นแล้วไม่ค่อยสนใจเขาเขาเองก็ไม่มีปฏิกิริยากับ reaction กลับมาในพฤติกรรมของคุณมันทำให้คุณรู้สึกว่าเขาคงจะไม่สนใจคุณแล้วจริงๆนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภไว้แค่นี้เนาะชาวราศีพฤษภท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ